ต่อไปเรามาดูความผิดทางอาญาเกี่ยวกับทรัพย์กันบ้างนะคะ ซึ่งความผิดทางอาญาเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ที่เราเห็นในจอนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่ารอช้าค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ความผิดแรกค่ะ คือการลักทรัพย์ค่ะ การลักทรัพย์เนี่ยก็หมายถึงการที่เราเอาทรัพย์ของผู้อื่นนะคะ หรือทรัพย์ที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย เอาไปโดยการทุจริต เช่นการเอาสิ่งของผู้อื่นที่เขาวางไว้นะคะ เอาไปนะคะ ซึ่งในกรณีการลักทรัพย์เนี่ย เจ้าตัวอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ทีนี้การลักทรัพย์เนี่ย การกระทำความผิดจะสำเร็จนะคะ เมื่อทรัพย์นั้นได้เคลื่อนที่หรือย้ายไปจากที่ที่มันอยู่นั่นเอง ถือว่าการกระทำสำเร็จแล้วนะคะ การลักทรัพย์ต้องโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกพัน บาทค่ะ ต่อมานะคะ การวิ่งราวทรัพย์ การวิ่งราวทรัพย์เนี่ยก็คือการลักทรัพย์ของผู้อื่นโดยการฉกฉวยเอาไปซึ่งซึ่งหน้า แน่นอนนะว่าเจ้าของทรัพย์จะต้องรู้ตัวนะคะ ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจกว่าการลักทรัพย์ธรรมดานะคะ ยกตัวอย่างการวิ่งราวเช่นการกระชากสร้อยคอผู้อื่น อันนี้ก็มีโทษสูงกว่าก็คือจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ การชิงทรัพย์นะคะชิงทรัพย์เป็นการลักทรัพย์โดยการประทุษร้ายใช้กำลังขู่เข็น ถือว่ารุนแรงนะคะ การชิงทรัพย์เนี่ยใช้กำลังทำร้ายอาจจะมีอาวุธนะคะ เช่นการใช้อาวุธจี้บังคับนะคะ ให้ส่งมอบทรัพย์สินมาให้ อันนี้ค่ะต้องระวังโทษจำคุก ห้าถึงสิบ ปีนะคะ หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียว อันนี้นี่ร้ายแรงกว่าการลักทรัพย์นะคะ ในแบบแรกๆ ต่อมาค่ะ ร้ายแรงยิ่งกว่านั่นก็คือการปล้นทรัพย์นะคะ การปล้นทรัพย์เนี่ยก็คือการชิงทรัพย์นะคะ โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปนะคะ ถือว่าเป็นความผิดที่มีความรุนแรงนะคะ กว่าการชิงทรัพย์นะคะ ก็คือการปล้นทรัพย์เนี่ยอาจจะหมายถึงการชิงทรัพย์ที่มีผู้ร่วมนะคะ การกระทำผิดตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป ซึ่งอาจจะมีอาวุธด้วย มีการทำร้ายด้วยนะคะ ต้องโทษนะคะ จำคุกไม่เกิน สิบ ปีถึง สิบห้า ปีเลยทีเดียว ปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทจนถึง สามหมื่น บาทค่ะ การกรรโชกทรัพย์ การกรรโชกทรัพย์นะคะ ก็คือการใช้วาจาข่มขู่ผู้อื่นนะคะ ให้มอบทรัพย์ให้แก่ตนนะคะ ใช้วาจาข่มขู่พูดจากระโชกโฮกฮาก กดดันนะคะ หรือพูดจาเป็นการข่มขู่เพื่อให้เขาเนี่ยส่งมอบทรัพย์ให้กับเรา อันนี้เราเรียกว่ามีความผิดฐานกรรโชกทรัพย์นะคะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนถึง เจ็ด ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน ถึงหนึ่ง ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ อันนี้คือการกรรโชกทรัพย์นะคะ ต่อไปความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ค่ะ การรีดเอาทรัพย์ก็คือการข่มขู่นะคะ เอาประโยชน์จากทรัพย์สินของผู้อื่น โดยนะคะจะเปิดเผยความลับค่ะนะคะ ของผู้อื่นหรือของบุคคลที่สามในลักษณะนี้ที่เราเรียกกันง่ายๆว่าคือการแบล็กเมล์นั่นเองนะคะ เช่นไปรู้ความลับของเขามา ไปรู้เรื่องราวอะไรของเขามา ก็เอาสิ่งนั้นน่ะมาอ้างมาข่มขู่ เพื่อให้เขาเนี่ยนำทรัพย์มาให้แก่เรา ถือว่าเป็นการรีดเอาทรัพย์นะคะ ต้องโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีถึงสิบปีเลยทีเดียว ปรับนะคะตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาท ต่อมานะคะ ฉ้อโกงทรัพย์ ฉ้อโกงคือการเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยหลอกลวง ปิดบัง ซ่อนเร้น หลอกให้เขาหลงเชื่อ เพื่อให้เขาส่งมอบทรัพย์สินให้แก่เรานะคะ กรณีการฉ้อโกง เช่น การแบบว่าโฆษณาขายทัวร์นะคะ แล้วก็ปิดบังความจริง ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ถึงเวลาไม่ได้ไป โกหกหลอกลวงสารพัด ให้ได้มาซึ่งทรัพย์ของผู้อื่น เรียกว่าการฉ้อโกงนะคะ มีโทษจำคุกไม่เกินนะคะ สามเดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การยักยอกทรัพย์ค่ะ การยักยอกทรัพย์คือการที่ผู้กระทำผิดเนี่ยครอบครองทรัพย์นะคะของผู้อื่น หรือผู้อื่นเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยกับเรา แต่เราเนี่ยไปเบียดบังเอาทรัพย์นั้นมาเป็นของเรานะคะ เรียกว่าการยักยอกทรัพย์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีนี้ง่ายๆเลยก็คือว่าสมมุติเนี่ยนักเรียนเป็นเหรัญญิกนะคะ เป็นเหรัญญิกของห้องเนี่ย นักเรียนครอบครองเงินห้องอยู่ และทีนี้เนี่ยเอาไปเอามานักเรียนนำเงินห้องหรือว่าเบียดบังนะคะ ซ่อนเร้นนะคะ ปกปิด แล้วนำนะคะ เงินของเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยเอาไปใช้นะคะ เนี่ยแหละเรียกว่าการยักยอกทรัพย์นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ การรับของโจรค่ะ อันนี้เราจะได้ยินบ่อยมากก็คือ การที่ผู้กระทำผิดเนี่ยได้ช่วยซ่อนเร้นจำหน่าย พาเอาไปซื้อไว้หรือรับจำนำ หรือรับโดยการประการใดก็ช่างนะคะ ซึ่งทรัพย์นั้นน่ะได้มาจากการกระทำความผิด เช่น เขาไปขโมยโทรศัพท์มา เขาเอามาขายให้เราแล้วเราซื้อไว้ อะไรแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการรับของโจรนะคะ ต้องระวังโทษนะคะ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ต่อไปนะคะ การทำให้เสียทรัพย์ การทำให้เสียทรัพย์ คือการทำให้ผู้อื่น หรือทรัพย์ที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยนั้นเนี่ยเสียหายนะคะ ต้องโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนโกรธเพื่อนเงี้ยนะคะ โกรธเพื่อน นักเรียนก็เอาโทรศัพท์มือถือเพื่อนขว้างทิ้งนะคะ ขว้างลงไป อันนี้ถือว่าทำให้เสียทรัพย์นะคะ นักเรียนโมโหนะคะไปทุบทำลายข้าวของซึ่งเป็นของคนอื่นนะคะหรือนักเรียนกระทำการใดนะคะที่เป็นการไปทำให้ทรัพย์ของผู้อื่นนั้นนะได้รับความเสียหายเราเรียกว่าเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นะคะ ต่อไปค่ะอีกอันนึงนะคะก็คือเป็นความผิดฐานบุกรุกค่ะเราก็ได้ยินค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับความผิดในลักษณะนี้ซึ่งการบุกรุกนะคะเป็นความผิดที่ผู้กระทำความผิดเนี่ยได้เข้าไปในเคหสถานของผู้อื่นโดยไม่มีเหตุผลอันควรหรืออาจจะมีเหตุผลสมควรแต่ เจ้าของที่นะคะเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปค่ะ อันนี้ก็คือถือว่ามีความผิดฐานบุกรุกนะคะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าเป็นการบุกรุกในยามวิกาลก็จะมีความผิดที่สูงขึ้นและมีโทษที่มากขึ้นนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการกระทำผิดต่อชีวิตและร่างกายรวมถึงการกระทำผิดต่อทรัพย์สินที่เป็นความผิดทางอาญาค่ะ